สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.3 นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูแนนในวิชาการงานอาชีพเหมือนเดิมค่ะ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรคะเด็กๆวันนี้ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูแนนมีอุปกรณ์เสริมค่ะ เพื่อสร้างสีสันให้กับห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ เด็กๆจะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายใช่ไหมคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด-19 ตอนนี้นะคะ คุณครูคิดว่าเราอาจจะต้องเรียนออนไลน์แบบนี้กันไปสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณแนนก็เลยมาแบบนี้ค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนอยากให้คุณแนนแต่งเป็นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ การทำความสะอาดรองเท้าเด็กๆหลายคนน่ารักมากเลยค่ะ ถ่ายรูปส่งมานะคะ แล้วก็ส่งการบ้านเข้ามาในไลน์ให้คุณครู ซึ่งคุณครูได้ทำการตรวจและให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานเข้ามานะคะ นักเรียนก็ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย โอ้โห ดอกไม้ครูแนนใหญ่มากเลยวันนี้ ไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูแนนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมทายคำจากภาพนั่นเอง จะสนุกแค่ไหนเราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะให้เด็กๆนะคะ ไปดูรูปภาพพร้อมกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพนี้ในภาพมีอะไรบ้างคะ ตัวแรกคือ ไม้มาลาย และมีรูปอะไรด้วยคะ รูปม้า และบนรูปม้ามี ไม้โท แล้วมีอะไรอีกคะ มีรูปไก่ ถัดจากรูปไก่คือตัว วอแหวน และสระ อา และรูปสุดท้ายก็คือรูปเด็ก เอ๊ะ คำนี้รวมกันน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ตอบเสียงดังๆเลยค่ะ คำนี้คือคำว่า ไม้กวาดถูกต้องค่ะ เย้ ใครตอบถูกรับไปเลย1คะแนน สำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เพราะยังมีข้อต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย มาดูอีกรูปนึงนะคะ ในรูปนี้มีอะไรบ้างคะ มีไม้มาลาย แล้วมีรูปอะไรเอ่ย รูปม้า บนรูปภาพม้ามีไม้โท และก็มี ทอถุง ใต้ทอถุงมีสระ อู ตามด้วยอะไรอีกคะ รูปพาน บนรูปพานมีสระอือ แล้วก็มีไม้โท แล้วมีอะไรอีกคะ ตัวนอหนู เอ๊ะคำนี้รวมกันแล้วน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า ไม้ถูพื้นถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ใครตอบถูกรับไปอีก1คะแนนค่ะ ทั้งไม้กวาดและไม้ถูพื้น นั่นก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้เด็กๆ พอจะรู้หรือยังว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้าง มีไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาด หยากไย่ ไม้ถูพื้น แล้วมีอะไรอีกคะ ที่ตักผงและผ้าขนหนู เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากไม้กวาดดอกหญ้ากันก่อนนะคะสำหรับไม้กวาดดอกหญ้าเราจะใช้กวาดเศษฝุ่นละอองนะคะ หรือเศษขยะเล็กๆนะคะ โดยเราจะใช้กวาดบนพื้นที่แห้งอย่างเช่นพื้น ไม้ พื้นซีเมนต์เรียบนะคะ หรือพื้นหินอ่อนค่ะ วิธีการดูแลนะคะ เมื่อเราใช้ไม้กวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเคาะฝุ่นออกให้เรียบร้อย จากนั้นให้เราไปแขวนนะคะ เก็บที่เดิม และหากไม้กวาดของเราเปียกนะคะ ให้เรานำไม้กวาดนั้นไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้งานใหม่ค่ะ ต่อไปจะเป็นไม้กวาดหยากไย่นะคะ เราก็จะใช้ในการกวาดหยากไย่ที่อยู่บนเพดานนั่นเองค่ะ เอ๊ะนักเรียนลองแหงนมองเพดานที่บ้านสิคะว่ามีหยากไย่หรือเปล่า ถ้ามีเด็กๆจะต้องรีบเอาไม้กวาดหยากไย่ไปกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการดูแลนะคะ ก็แค่หลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเอาหยากไย่ออกจากไม้กวาด จากนั้นนะคะ ให้เราเก็บเป็นที่ให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะคะ อาจจะวางพิงไว้กับผนังก็ได้ค่ะ และอุปกรณ์ต่อไปก็คือไม้ถูพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในการถูพื้นนะคะ บริเวณที่กว้างๆค่ะ สำหรับวิธีการดูแลนะคะ ก็คือหลังจากที่ใช้งานแล้วให้นักเรียนนะคะ ซักให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ บิดให้หมาดๆแล้วก็ให้นำไปผึ่งแดดให้แห้งค่ะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะที่ตักผงเราก็จะใช้ในการตักฝุ่นผงนะคะ หรือเศษขยะทั่วๆไปค่ะ ส่วนวิธีการดูแลนะคะ หลังจากที่นักเรียนใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนนำที่ตักผงของเราไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือผ้าขนหนูนั่นเองค่ะสำหรับวิธีใช้ก็แค่ให้เรานำผ้าไปชุบน้ำนะคะแล้วบิดให้หมาดๆจากนั้นก็ให้เรานำไปเช็ดที่พื้นหรือเช็ดที่ประตูก็ได้ค่ะและวิธีการทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราใช้งานแล้วก็ให้เรานำผ้านะคะ ไปซักทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง จากนั้นก็ให้เราเก็บเข้าที่เดิมค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการใช้และการดูแลอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานบ้านนะคะ และในวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนกลับไปทำนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไป โดยคุณครูจะส่งเป็นลิงก์ใบงานไปให้นะคะ และหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนส่งกลับมาที่คุณครูนะคะ คุณครูจะรอตรวจและให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกลับไปทำงานบ้านกันนะคะ และถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วย ไปแล้วค่ะ แกะดอกไม้ก่อน <laughs> แกะไม่ออกด้วยเนี่ย แกะออกแล้ว นี่เลยค่ะ มอบให้กับเด็กๆไปเลยนะคะ ดอกไม้ดอกนี้ เอาไปเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย